สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว สีเขียวมรกตสะท้อนแสงออกมา สงครามอย่าให้ไรนะได้ทำอะไรโจมตีไป การโจมตีของสงครามโดนเข้าไปเต็มๆ แต่ไรนะตัวเขียวดูเหมือนว่าจะแข็งแรงขึ้น ว่าได้พูดออกมาไรนะจอมพลัง บูงงอะไร แล้วปลากัดไรนะตัวเรืองแสงสีเขียวก็ได้มีกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมาก สงครามโดนกระแทกเข้าไป สำลักน้ำเข้าไปทำให้สงครามกำลังตกใจ บูก็เช่นกัน ในเวลาที่ทั้งคนและปลากัดทำอะไรไม่ถูก ไรนะปลากัดเขียวจอมพลังก็หางฟาดใส่สงครามจนสงครามหมดสติไป ทำให้ผู้ตัดสินยกให้ปลากัดไรนะเป็นผู้ชนะไปความพ่ายแพ้ของบูและสงคราม เจ้าหน้าที่แพทย์สนามก็มารักษาสงครามทำให้สงครามฟื้นขึ้นมา ตอนแรกแค่หมดสติ แล้วบูก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันต่อไป โดยที่แทบจะไม่ได้หยุดพัก บูก็เดินมาคู่แข่งที่บูต้องเจอเขาคือแจ็คกับปลากัดของเขาเปปเปอโรนีลายปลากัดเป็นสีส้ม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรมาก จะเรียกสั้นๆว่าโรนีก็แล้วกัน นั่นคือคำพูดของแจ็ค แล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นปลากัดทั้งสองลงไป ไฟที่มองการต่อสู้อยู่ก็รู้สึกว่าทำไมเพื่อนในห้องเราคนนี้เขาชื่อแจ็ค ไม่รู้ทำไมแต่ทำให้นึกถึงชายปริศนาที่ไปโผล่ที่รายการ Arena War of Fish ปลากัดโรนีก็เข้าจู่โจมสงครามอย่างรวดเร็ว บูคิดปลากัดโรนีไม่เห็นจะตรงตามชื่อเลย สงครามโต้กลับ การโจมตีที่สลับกัดไปกัดมา กัดไปกัดมา ไปทำให้ปลากัดทั้งสองตัวบาดเจ็บ แจ็คชายที่ดูเหมือนจะไม่ชอบพูดก็ได้พูดกัดหางมันให้ขาด ปลากัดกับหางนั้นค่อนข้างที่จะสำคัญ หางขาดก็เหมือนขาดหางเสือ เรือจะกำหนดทิศทางได้ไง บูที่ได้ยินดังนั้นก็ให้สงครามกัดปากของโรนี สงครามก็กัดปากของโรนีเพื่อไม่ให้โรนีได้มากัด แล้วดูเหมือนว่าสงครามจะได้เปรียบการต่อสู้ที่ยืดเยื้อก็ได้ข้อสรุป ชัยชนะตกเป็นของผู้ที่อดทน ได้มากกว่า ทำให้สงครามชนะไป และการต่อสู้ในวันนี้ก็ได้หมดลง บูที่รอเวลาก็ดีใจที่จบลงได้ดี เขาแค่ต้องสู้ไป เหลืออีกไม่กี่คู่ เขาก็จะครบ และการแข่งขันนี้ก็จะจบ และเขาก็จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เวลาเลิกเรียนไฟก็ได้มาแสดงความยินดีที่ เก็บชัยชนะ ที่ดีในวันนี้ ถึงจะไม่สามารถเก็บชัยชนะต่อเนื่องก็ตาม ในความคิดของไฟเธอประทับใจในความสามารถของบู แต่ในใจของ บูเขาแค่อยากให้มันผ่านไป ให้ไว เขาไม่รู้ปลากัดเลย แต่ไม่รู้ทำไมคนทั้งโลกถึงชอบปลากัด แล้วบูคิดไปคิดมาเขาก็นึกขึ้นได้ ในอดีตเขาก็ชอบปลากัดเหมือนกัน แต่แล้วเพื่อนแกล้ง นำปลากัดไปปล่อยแม่น้ำ ทำให้ เสียปลากัดไป และทั้งสองคนก็เดินทางกลับบ้านไปที่บ้านแห่งหนึ่ง ชายที่ชื่อแจ็ค เขากลับมาบ้านกับครอบครัวแสนโหดร้าย พ่อติดเหล้าแม่ทิ้ง แม่ไปทิ้งพ่อไปเพื่อ ไปหาพ่อที่ดี ใช่แล้วทิ้งทั้งพ่อทิ้งทั้งลูก แจ็คชายที่น่าสงสาร ได้นำปลากัดโรนีที่แพ้ให้กับบู มีปลากัดราว20ตัวได้ แต่ละตัวมีชื่อน่าสนใจแล้วก็มีฟิปเปอร์ด้วย ใช่แล้วเขาคือคนที่ไปลงแข่ง ในรายการทีวีแจ็คคิดให้ตายเถอะ หลังจากเขากลับ มาจากโรงเรียนก็รีบออกจากบ้านเพื่อไปหางานทำหาเงิน เพื่อมาดูแลพ่อของตนไม่สิ เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอด แจ็คที่กำลังจะออกจากบ้าน ก็มีขวดลอยมา โชคดีที่ไม่โดนแจ็ค